สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ได้เกิดประเด็นที่ได้มีการสงสัยกันว่าทนายเกิดผลนั้นได้เป็นทนายความให้กับแม่น้องชมพู่ใช่หรือไม่ หลังมีการเผยรูปภาพของทนายเกิดผลที่ได้ถ่ายรูปคู่กับทนายโนบิแล้วมีการบอกว่าจะมีการเดินทางไปพบแม่ของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกในวันพรุ่งนี้นั้น จากประเด็นนี้ทางทนายเกิดผลแก้วเกิด ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นที่ชาวโซเชียลที่สงสัยกันเรื่องที่เป็นทนายความให้กับแม่น้องชมพู่ โดยทนายเกิดผลได้มีการชี้แจงได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายเกิดผลแก้วเกิด โดยทนายเกิดผลได้บอกว่า เมื่อวานมีนักข่าวโทรมาสอบถามว่า ผมรับเป็นทนายความให้กับคุณสาวิตรี หรือว่าแม่ของน้องชมพู่จริงหรือเปล่า เปล่าครับ มีคนสอบถามและขอให้ไปช่วยเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่จริง แต่ไม่ใช่แม่น้องชมพู่ขอมานะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วว่า ผมไม่สามารถรับเป็นทนายความให้แม่น้องชมพู่ได้ และไม่เกี่ยวข้องกับรูปคดี ว่าจะยากหรือง่าย แต่มันมีเหตุผลในเรื่องความรู้สึกและจริยธรรมไม่ถึงขั้นมารยาททนายความ เพราะแม้ผมจะไม่เคยเป็นทนายให้ลุงพลในคดีใดๆก็ตาม ซึ่งการจะรับเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ก็ไม่ขัดมารยาททนายความ แต่ส่วนหนึ่งผมมีความใกล้ชิดและผูกพันกับบุคคลสองคน คือทนายตั้มและลุงพล ในเรื่องคดีผมเชื่อว่าทนายทุกคนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนเอง เพราะทนายส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกัน เหมือนนักมวยบนเวที เราจะสู้กันสุดความสามารถ จนกว่าจะแพ้หรือชนะหรือกรรมการจับเสมอ นอกเวที เราก็คือเพื่อนกัน เรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ทนายทุกคนแยกแยะได้ แต่ชาวบ้านและตัวความอาจไม่มั่นใจ ไม่วางใจ คลางแคลงใจ ในความสัมพันธ์ของทนายความ มันจะทำให้ทุกฝ่ายอึดอัดลำบากใจ นอกจากนั้น ผมเองก็ยังได้รู้จักพูดคุยกับลุงพล ในระยะหนึ่ง แม้ไม่เคยพูดคุยเกี่ยวกับคดี แต่ในฐานะทนายความก็ต้องทบทวนและพิจารณา ให้หนักๆในการวางตัว และ รับเป็นทนายความให้คู่กรณีของคนที่เราคุ้นเคยกัน ภาพที่ออกมาสายตาและความรู้สึกของตัวความ จะมองเราอย่างไร ทั้งหมดเป็นเหตุผลส่วนตัวครับ และขอให้ กำลังใจทั้งสองฝ่าย ขอให้ความจริงประจักษ์โดยเร็ววันครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เมื่อวานยังลุ้นอยู่ว่า จะใช่ทนายเกิดผลไหม ผมขอถามท่านทนายแบบไม่รู้เรื่องจริงๆว่าทำไม แม่น้องชมพู่เขาต้องใช้ทนายด้วยครับ คือเขาต้องใช้เพราะอะไร งงมาก ขอคำตอบแบบง่ายๆ ให้เข้าใจทีครับ ทนายเกิดผล ก็ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เพื่อความสบายใจมั้ง ท่านทนายน่านับถือครับวางตัวเป็นกลางดีมาก ผิดถูกให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน มีคนเสนอตัว เป็นทนายให้แม่น้องเยอะ ด้วยความเคารพในการตัดสินใจของท่าน ขอแสดงความนับถือจากใจ ผมครับท่าน ชื่นชมทนายเกิดผลมากๆค่ะ ชัดเจนจริงใจ มีจุดยืนที่ดีในหลักของความชอบธรรมค่ะ ขอให้เป็นเพื่อนกลุ่มทนายความของทนายตั้ม ที่เป็นที่พึ่งของประชาชน และก็รักใคร สามัคคีและจริงใจ กันแบบนี้ตลอดไปค่ะ ชัดเจนครับพี่เกิด เป็นความคิดที่ดีและถูกต้อง ไม่ต้องลำบากกับความรู้สึกของตัวเองครับ ขอบคุณที่เป็นต้นแบบให้ทนายใหม่ๆจะได้เข้าใจ และ ไม่เสี่ยงต่อการถูกร้องเรียนมารยาททนายความ จะมีสักกี่คนที่คิดแบบท่าน ไม่ต้องลำบาก ความรู้สึกตัวของตัวเอง ชัดเจนดีค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คุณเป็นทนายที่ดีมาก เป็นทนายที่มีคุณธรรม ชื่นชมจากใจจริงๆค่ะ อันนี้จริงค่ะ ทนายก็มีจรรยาบรรณของเขา ลูกความคู่ความ ล้วนเป็นความสูญเสียทั้งนั้น ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ แต่หลักฐานเท่านั้นที่จะมาหักล้างของแต่ละคดี บางคดี โจทก์ที่เสียหายอย่างแพ้เลย จำเลยชนะก็มีมาก จะเห็นในโซเชียล ข่าวบ่อยๆ บางคดีหลักฐานไปไม่ถึงศาล ยกผลประโยชน์ให้จำเลย รู้ว่าจำเลยผิด ตัวอย่าง คล้ายๆแชร์ลูกโซ่ แล้วพวกหลอกลงทุน นี่เห็นบ่อย เพราะฉะนั้น ที่ทนายเกิดผลทำถูกแล้วครับ ขอชมเชย ในอาชีพทนายความ คำโบราณว่า เสือย่อมไม่กินเนื้อ เสือด้วยกัน นอกเสียจาก เสือที่หิวจริงๆ ไม่มีอะไรจะกิน มันก็จะกิน แต่ไม่พบบ่อยนะครับ น่ารักมากค่ะ วางตัวดี เหมาะและควรอย่างยิ่ง นับถือการตัดสินใจของท่าน ทนายเกิดผลค่ะ จะมีสักกี่คนที่คิดแบบท่านทนาย เยี่ยมมากค่ะ ชัดเจนมากค่ะ ติดตามคนไม่ผิดจริงๆ เคารพและชื่นชมในการตัดสินใจของคุณทนายนะคะ